อันนี้หมูอะไร โอ้โห
ไป
อืม ใจเย็น
ไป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 
ใจเย็น ไม่
ทั้งหมูทั้งหมาทั้งไก่
ไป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 
ใจเย็นนะน้องไม่สู้
เอาเอาเอา
กัดไหม
ไม่รอด
หมามันกัดปะ
ไปไปไป
โอ้แม่มันท่าทางจะดุนะ
ไป ไป ไปดิ ไปดิ
เราจะต้องเดินตามหลังผู้ใหญ่ หมูไม่กัด
อาจารย์ใช่เหรอ
หมูไม่กัด
ซ้ายขวาซ้ายขวาก็หูเลยดิ
เออ
ใจเย็นๆนะพี่
ไอ้ลูกมันน่ารักนะ แล้วเราก็ผ่านหมูมาได้นะคะ เพื่อจะไปสวนเมลอน <laughs> รู้สึกว่าน้องหมาจะตื่นเต้นกว่าคนอีก <laughs> นี่คือสวนเมลอน
เร็วเร็วเร็วมะเขือเทศนี่ต้องเด็ดนะ เดี๋ยวมันเน่า ต้องเด็ดนะ
อาจารย์มันได้แล้ว
ได้ได้นะ
มันได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวแปดโมงดูน้ำไหล
อาจารย์นี่ได้แล้วลูกสีได้ไหม
เมลอน
ขอเรียนชิมก่อน
อ่า เดี๋ยวเก็บก่อนถ่ายรูปก่อนก่อนเก็บ
อาจารย์เนี่ยได้แล้ว
อันนี้โรงเรือนของเมลอน
ถ่ายรูปก่อน ไปดูดิ ที่ถ่ายไว้
ไหนลูกไหน
ลูกที่แตก ไม่รู้ไม่ไม่
เยอะแยะเลยนะ ออกลูกดกมาก
ไม่ได้ยินมันน่ารักมาแล้วอย่าดัง ทาเหลือง
ลูก
อาจารย์ถ่ายรูปหนูบ้างอ่ะ
มาถ่ายแล้วเนี่ย
ว่า
ไหนลูกไหนที่มีปัญหาอยู่
ไอ้ฝ่ายนู้นไม่ ฝ่ายนู้นใช่ฝ่ายนี้ไหมอาจารย์
ไม่มันมีทั้งสอง
ฝ่ายไหนฝ่ายไหน
ฝ่ายนี้ถ่ายแล้วอาจารย์
เมื่อกี้เดินตามมาเนี่ย ว่าจะถ่ายลูกที่มีปัญหาก็ยังหาไม่เจอ
ฝ่ายนู้น ฝ่ายนู้นไหมอ่ะ
ฝ่ายไหน
น้ำเนี่ยเข้ามาในนี้นะ ปิดปิดเลย
เปิดประตู
ลูกใหญ่มากเลยนะอาจารย์
ลูกใหญ่เลยเนี่ย
อาจารย์มีลูกใหญ่กว่านี้อีก
เก็บแล้วทำไมยังเก็บไม่ได้อ่ะ
โอ้
เราทางนู้น
ใส่ปุ๋ยหวานอยู่
ดูดูผลไหนที่ยังไม่ผูก
ใส่ปุ๋ยหวาน ต้นลำต้นมัน
นี่อาจารย์
ดูผลไหนที่ยังไม่ผูกผูก
ลูกใหญ่มากเลย
หืมไหนลูกใหญ่
ด้วย
ลูกนี้แล้วก็ตรงลูก
เดี๋ยวไปถ่ายลูกใหญ่
ก็คืนครูดูต้องทำฮอร์โมนเพิ่ม
ว้าว ใหญ่มาก
อ่าเริ่มหนึ่ง แสดงว่ามันจะสุก
อันนี้เป็นระบบน้ำ
แสดงว่ามันจะสุก
ไหนไป
มากินได้
มา
มากินได้
อีกไปก่อนนะแต่มันกินอยู่จะเลยต่อลายไปก่อน
ตัดเร็ว
เป็นกับเป็นอยู่แล้ว
ไม่ครบสี่สิบห้าวันสิ
เพื่อนเราไม่คุยกันแล้ว
ล็อกล็อก นี่ลูกเอาเชือกมา
อันนี้ต้องเอาเชือกอ้าอาจารย์เชือกเชือกมันย้อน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 แล้ว
นะ โอ้ยเอาเชือกมาในในเชือกนาย เชือกอยู่ในถุงไหมเอามานี่พร้อมกันไกล อ่ากันไกลอยู่นี่
อืม
อ่ากันไกลอยู่นี่ อ่ะ ต้องการผูกหน่อยเพราะว่า เวลาผูก เชือกอาจจะไม่ถึงกับยาวหมดแต่ว่าผูกเพราะว่ามันผูก เอาไปดูวิธีการผูกของเพื่อนเลย เสร็จแล้วก็
อันนี้เป็น
พูดได้
อ่าถูก
ล้มแล้วอ่ะสองเส้นสองเส้น
นักเรียน นักเรียนปลูกผักนักเรียนปลูกเมลอน
ทำไม สองเส้น ว่าสองเส้นเอาว่าสองเส้นพอสองลูกนู่นนะลูกสองลูกนู่นมันย่อยแล้วลูกนึงเห็นไหม
กำลังจะผูก
โอ้ย
เมลอนพยุงไว้นะคะ ลูกนี้
โอ้
ไปนะ
วันนั้นที่เราบอกว่าลายลายที่มันจะแตกตอนนี้มันแตกเต็มแล้วเนี่ย
สุดยอดเลย
เฮ้ยดึงขึ้นเลยเอาขึ้นเอาขึ้นสูงๆอ่ะ อย่าให้มันย้อนเลยไอ้นู
ผูกเป็นปะเนี่ย
เป็นอาจารย์แต่มันสูง
ทำไมกับรอบที่แล้วรอบนี้มีอะไร
โอ้ยเดี๋ยวเออมันย้อนเหรอแป๊บแป๊บ
อุ้ย
แต่น้ำแทง
ตอนนี้ไม่ต้องฉีด
ดึงดึงดึงขึ้นดิให้แบบไอ้นี่อย่าตกอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไอ้นี่เอาพันพันไว้ก่อน
โอ้ my god
เอาใบพันอ่ะเอาใบพันอ่ะ
ได้ดูอะค่ะว่าใบ
เอายอดมา
ใบมัน
เดี๋ยวปั๊บ
ดูก่อนว่ามันพันไปแนวไหน
มัน
แกตื่นไป
ปล่อย
ลืมซื้อกาวโรยมาวะ
ปล่อย
ลองปล่อย
ปลูกแบบนั้นที่รอด
เอาลองปล่อยดิปล่อยเลย
เดี๋ยวบอกปิดเกมไม้ปิด
อืม
ไปไหม
เชื้อให้กันเลย
อ่าตัดเชือกที่ยาวตัดเชือกที่ยาว
ตรงนี้เหรอ
อืม
ตัดตัดเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะ
พอแล้ว
โอ้ย
เออตอนนั้นแหละ
ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวว่ามันจะพังแหละ
อาจารย์ถ่ายหน้าสวยๆนั่น
นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม
อ่าค่ะโอ้ยตรงนี้ด้วย
บีดี้มีกี่ดียังไม่
เอา
เอา
ลงก็
พี่ดิ
ครับ
ขึ้นเอาขึ้น
ไม่ต้องหรอกเอาเส้นนี้พอแล้ว
อีหนูอีหนู อีหนู
โอ้ยสูงซะเปล่า
ดีทำไรอ่ะอีหนู
ไม่ไม่พลาด
เราปลูกไหมเนี่ย
นิดหน่อย
เออนิดหน่อยเลยเหรอ
คือเป็นการผูกให้เมลอนมีลักษณะแบบนี้
นี่ใจเย็นๆเราคุณหัวอาจารย์นะ
อ่ะ
เฮ้ยเห็นหน้าเพื่อนเดี๋ยวก็โทรท่วมเราคนนู้น
จะห้อยการพยุงเมล่อน
ไม่มีกี่อันอะดูหน่อยดิ สองลูกเหรอที่ไม่ได้ปลูก
ขอโทษเพื่อน
อ่ะใส่
กูไม่ได้มาไม่ได้ทำยังไงพรุ่งนี้ได้จะไปแล้วนะ
ปลูกได้ไหม
หรือว่า
อาจารย์อาจารย์อย่าถ่ายหน้าหนูตอน
อือหือ
หนูนี่เสียดายมาก
ต้องถ่ายหน้าหนูใช่ไหม
ไม่อย่าถ่ายหน้าหนูตอนหาว
เออทำไมหนูยังไม่ตื่นใช่ไหมตอนนี้
เปล่าค่ะ
นะจริงก็ ทำอยู่
นี่ทำไมมึง